ขึ้นนอนลงแจ๊ะ
ว่างวดบางนึงนะ
อ่า
งวดบางนึงก็ก็พอได้อยู่เนาะ
อืม
นะตัดต้อยครับผม
พอดีกะ ก็แนวผัน ฝันว่าเพิ่นมาบอก คนใหญ่ๆเด้ คนใหญ่ๆสูงๆเหน็บกระเจียวสีแดงๆมา เพิ่นมาบอก เมื่อแรกเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดให้เห็นเฮ็ดให้เห็นนั่น อันนี้เห็นเลขเจ็ดสี่นะกับเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่งสามเทื่อไม่ใช่เห็นสามเทื่อ
ครับ
นี่ก็เลย ก็เลยบ่เอะใจก็เลยไปเอาให้คนขายเลขเขาเขียนให้เขียนให้ก็ไม่เสี่ยง เสี่ยงกับพันดีอยู่ฉะนี้บ่คิดว่ามันจะไปออกเจ็ดสามดอก ฉะนี้เมื่อคืนสุดท้ายก่อนเลขออกฝันว่า ฝันว่าเห็นเลขลอยมามันเป็นเลขสองเจ็ดนะ แต่มันมีเลขสามมันมันมาสลับกันกับเลขสองมันมันสิมันหยาดกันดูนะ เจ้าของอะไรว่าโอ้ยเลขสองกับเลขสามมันหยาดกันอยู่มัน ผมว่าเจ็ดสองกับเจ็ดสามเนี่ยก็ได้ไปบอกหมู่เขา หมู่เขาว่าเลขกันก็เลยซื้อได้แน่บ่ได้แน่
อืม
มาเจอนะ
วันที่แล้วครับผมอ่า
อืม ตัวมาให้ซื้อแต่เจ็ดหนึ่งหอดเจ็ดสี่
ครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่บอกเขาอยู่ แต่ว่างวดนี้บ้านบอกไผดอก แต่ว่าอันเพิ่น เจ้าของนี่นะลุงนี่ ก็เลยไปอธิษฐานจิตนะว่า คันแม่นผมได้เงินถือเลขเขาว่าถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเขาว่าจังไหนก็สร้าง
ครับ
เขาว่าเกิดมีคน มีคนถือนำหน้าแบบว่า
ครับอยากแบ่งปันเนาะ
อยากแบ่งปันหน้าก็เลย
ครับ
อาศัยว่าคนมีดวงกว่ากว่าเจ้าของหน้ามีคนอาจจะมีเงินกว่าเขาว่า
มีมีทุนมีทุนเนาะ
มีทุนซื้อกว่าเฮาหน้า
ครับ
ทีนี้ก็ได้ให้ให้
ครับ
เอามามาหาลุงว่าก็เลย บอกด้นล่ะบอกเขาแต่ด้นล่ะย่านเขาว่าเอาดิเขามาปล่อยนะ
ครับ อืมบอบอครับเลขของฝันเนาะ
นะ ก็น่ามันคล้ายๆกันเนาะ
ครับเดี๋ยวจะเป็นเลขบอกบุญนะครับ ผู้ใดมีทุนมีทอนหาถึกนี่มากก็จะพาเฮ็ดบุญนำให้เพื่อนเนาะ
อืม นั่นละ ก็เลยว่าคันแม่นพุทธก็เลยอธิษฐานจิตว่าคันแม่นผู้ขาปล่อยเลขชุดนี้ไปขอขอให้มันโศกขอให้มีโศกมีหมานเด้อก็ว่าจังซี่ก็ไปเว้ากับอยู่ในวัด หมู่บ้านก่อนไปเว้าอีกเทื่อนึงเลยอธิษฐานบอกเพิ่นล่ะ
ครับ
ยามคืนมาเมื่อคืนนี่ล่ะเพิ่นก็มาเลยมาบอกเพิ่นเลยมาเฮ็ดให้เห็นอีกตัวนึงนั่น
ครับ
แต่ว่าเลขมันเป็นมันเป็นจังซี่เด้จังนี่
อ่า
เลขสองกับเลขเจ็ดเลขสามแบบว่ามันสลับกันอยู่นี่นะแต่เลขเลขเจ็ดอยู่กลางนะเจ้าของเลยมั่นใจว่ามันสองเจ็ดสามนี่งั้นสักันบ่สามเจ็ดสองกับสองเจ็ดสามคิดว่าจังซี่นะ
ครับ
ก็เลยว่าเอ๊ะมันคือเป็นอย่างซี่ก็ว่า
ครับ นี่ครับตานะครับ มันเป็นอย่างนี้
พอได้ออกแล้วปุ๊บ ตอนนี้สุดท้ายเพิ่นมาบอกเพิ่นสิมาบอกเจ้าสิแจ้งเลยทีนี้เพิ่นมาตั้งแต่ ที่หนึ่ง
ฝันต่องวดเลย
อ่าอันตรงวันเลย เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาเฮ็ด โยกใบใบลอตเตอรี่เก่าๆโยกขึ้นรถใบลอตเตอรี่เก่าๆเจ้าของอันแน่มึงในใบลอตเตอรี่มันมีเลขอยู่สองตัว
โอ้
สิเป็นแน่มึงเห็นเป็นสามตัวมันบ่มี เป็นเลขสองตัว ตัวแรกอ่ะเจ็ดเจ็ด ตัวสองอ่ะสี่เจ็ด นะ หันเห็นจังสันนะก็เลยโอ้ย
เพิ่นมาบอกอีก
เพิ่นมาบอกเพิ่นมาปากเด้
อืม ครับ
เพิ่นมาปากเด้ เพิ่น สุดมาสุดแล้วเพิ่นจะเว้านำหน้าสุดเท่านี้เพิ่นบ่ปาก เพิ่นจะว่ากันเลขมันอันเพิ่นว่าบ่ก็คือเขาสิบ่ได้เพิ่นสิว่าจังซี่อะ
อืม ครับ
ขนาดพระอาจารย์ในวัดก็ยัง ก็ยังว่าอันนี้ซื้อเจ็ดเจ็ดสี่เนาะ เจ็ดสามเพิ่นบ่ซื้อ
อ๋อ
อืม เพิ่นเป็นแนมเห็น เพิ่นซื้อเจ็ดเจ็ดสองกับเจ็ดสี่ เจ้าของคือกัน เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดสี่อยู่หั่นน่ะเจ็ดสามนี่คือว่า ซื้ออยู่ซื้อหน่อยนะ
ครับ
อ่า บ่ได้คิดว่ามันก็แนวมันอั้นมันก็เลยบ่อยากซื้อนะ
บ่เพิ่นเป็นผู้มาจากทางไหนครับเพิ่นมาเว้าให้ฟัง บอกโชคบอกลาภลูกหลานเนี่ย
ปุ่นจีมาจากวัดจิ
อ๋อเพิ่นอยู่วัด
เพิ่นมาจากวัดอืมเพิ่น
เพิ่นอยู่วัด
ก็ลุงย่างไปวัดซุมื้อยามเช้าก็ได้ไป
ครับ
ไปเว้าเว้าว่าจังซี่ไปจม จม จมอยู่หม้องนายปูต้าน่ะจมโอ้ยเงินทองก็บ่มีจังไดน้อจังสิถูกเลขนำเขาเด้อปู่เด้อก็ว่าถูกเลขนะเด้อ
ครับ
ผู้รักสมรักษาอยู่ในวัดนี่เด้อก็อยู่ในต้นโพธิ์ก็ไปบอกเลขนะ ตั้งแต่งวดที่มันออกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองร่วมกันถือมาตลอด ตั้งแต่พุ่นละ
ครับ
สองสามงวดมา
ไล่มาเลย
ไหลมาเลยพอจะไปโอดอ่ะ
ครับ
ก็เลย พอมันงวดมึงนึงนี่ล่ะเขาพอดีลุงลุงผันคือว่ามันจอกน่ะเจ็ดสี่ก็เลยบอกเบิดทวนเลย โพสต์ลงในโทรศัพท์พอ
ตาก็สุขภาพนะครับ
ผัน
ก็ไม่ค่อย ดีนะครับ แต่ก็พยายามออกกำลังกายทุกวันทุกวันตาก็เลยเดินไปอยู่ประมาณไปวัด เดินไปเดินกลับออกกำลังกายเหมือนเกือบทุกเช้าเนาะตาเนาะ
ครับ
ครับ นี่ก็เป็นครึ่งครึ่งตัวนะครับ พยายามออกกำลังกายนะฮะท่านใดที่อยากช่วยเหลือตาหรืออะไรก็ติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับ ขนาดตายังแบ่งปันให้เลยนะ นี่นะครับ อืม เนี่ยมาเสี่ยงเสร็จก็
นี่ล่ะ
อืม
นี่ล่ะ
ครับ แล้วก็
ก็
สามตัวที่เขาเขียนเมื่อคืนใช่ไหมตาอ่าเล่าไปเลยนี่เขาเขาเขียนไว้อย่างนี้บอก
สาม ครับ สาม เจ็ดสองจังซี่
อ๋อ
นี่ล่ะนี่ล่ะ นี่ล่ะเป็นจังซี่ล่ะนี่ล่ะนี่นะ
มันไม่ใช่ตัวเก่านะตาตัวเก่าเลยนะตาเนาะ
แต่ละมันตัวเก่าเนี่ยก็ถอนก็จดอยู่ในความฝันจะว่าได้มันจะออกตัวเก่าบ่จังว่าจัง
เออ
ซึ่งเจ้าของเจ้าของเห็นเห็นเลขสองเลขสองมันจะมันอยู่ทางหน้าจริงเลขเจ็ดอยู่ทางกลางสินะ
ครับ
นี่นะมันเจอก็เป็นเลขสี่นะมันสลับกันอยู่สี่นะเนี่ยไปนะ
ครับ
แต่ว่า ของมันใจเลขตัวนี้นำนี่ตัวเฉพาะเจ็ดสี่แต่ผันได้กวนมูนะ
ครับ
อันพันมาบอกกวนมูเนี่ยตัวนี้ล่ะ เลขตัวนี้มักแห้งเพราะว่าได้ไป
อืม
เสี่ยงมึงแล้วฝันมาได้ ไปใส่มองดูหวย ถือป้ามันจะทำฝ่ามือเต็มมองอ่ะเนี่ย
อย่างบุญนะเพราะว่า ลุงต้อยหรืออ้ายต้อยนี่ก็ถือว่าแบ่งปันแล้วก็ นะครับ
นี่เลขก็เลยบอกเมียนะ
ครับ
ว่าเลขเจ็ดสี่ก็จะออก เจ้าเป็นยังจังหวะจังจันเมียผมว่า
อืม
โอ้ย ก็แนวข่อยเสียงมือหนึ่งข่อยเสียงเลขตัวนี้ พันว่า ข่อยไปได้ไปใส่มองนี่ป้าหลาย ก็เลยว่าโอ้ยเจ็ดสี่ออกออกออกอยู่ดอกออกแค่ละแน่นี่เด้อ
ครับ
แต่ว่ามาขึ้นมันมาขึ้นนะปันจังมาบอกตัวนี้นี่
ตัวนี้นะอืม
อ่า นี่นะ
ผมต้องนะครับก็มาบอกตัวนี้ บอกตัวนี้อยากรู้แล้วฮะท่านผู้ชมครับ ก็นี่แหละครับ คนฝันแม่นก็ลองดูนะครับสำหรับตาบอกตัวนี้นะครับ บอกตัวนี้ ไม่เห็นเลขหน้าเลย
อ่ามันมีแต่เลขแบบนี้นะ ดูทางหลังเห็นแต่เลขสองตัวเนี่ย
อ๋อ เห็นเห็นเห็นอะไร เห็นเจ็ดสี่หรือเจ็ดสอง
เห็นเห็นเจ็ดสี่นะ
อ่าอ่าอ๋อ อย่างนี้ อ่านี่
อ่า
อ่านี่สามใบนะครับ เดี๋ยวช่วยตาก่อน
อ่า
อ่า
นี่นี่เจ็ดสี่นะ
อ่า
นี่แบบนี้
เห็นแบบนี้
อ่า
อ่า ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ อ่า นี่ไหมครับ เห็นตาไหม
อืม
ตาเห็นแบบนี้ในความฝันนี่เขาเอามาให้อย่างนี้
อ่า อ่า
นะครับ
นี่นะเพิ่นนกไปแต่แต่แต่ใบลอตเตอรี่มันสิเก่าเก่า
ครับ
เก่าใบเก่า
อืม
นะใบเก่านะใบเก่าเก่าดอกแต่ว่ามีเลขอยู่แค่สองตัว
ครับ
ตัวหนึ่งเป็นตัวหนึ่งเป็นเป็นเจ็ดสี่ตัวหนึ่งเป็น อันเจ็ดเจ็ด แล้วก็มาอัน อันเมื่อขึ้นนี่ละผันอีกผันว่าผันมาบอก อัน สามเจ็ดสอง
บอกสามตัวเลย
อ่าสามเจ็ดสองละ
มันก็ยังอยู่ใน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นตัวนี้เพิ่นมาเพิ่นไม่ได้บอกหรอกเพิ่นเขียนหน้า
ครับ เขียนให้เลย
มาเขียนเออจากที่แรกมาเขียนให้ที่แรกเจ้าของจำไม่ได้เจ้าของจมมาจำโอ้ยจำได้ดอกปูก็เลยว่า ก็เลยเพิ่นก็ลงมาเพิ่นเขียนให้เบิ่งอีกสองเทื่อเลขตัวนี้เลย
ครับ
สามเจ็ดสอง ครับ
อืม แกเขียนแล้วพอนี้